ตัว super heat เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับระบบแอร์ของเรา สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า super heat หรือความร้อนยิ่งยวดเนี่ยที่เราเรียกกันในระบบแอร์เนี่ยมันคืออะไร ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเราก็ต้องไปทำความเข้าใจก่อน เขาบอกว่าในของเหลวเนี่ยทุกชนิดในโลกเนี่ยมันจะมีค่าค่าหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นค่าที่จุดเดือด คือทำให้ของเหลวเนี่ยกลายเป็นไอ ซึ่งในตัวอย่างนี้ครับผมจะขอยกมาเป็นน้ำนะครับ เช่นในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยครับก็จะบอกว่าเมื่อเราให้ความร้อนน้ำไปเนี่ยที่ 100 องศาเนี่ยน้ำเนี่ยครับก็จะเริ่มกลายเป็นไอ แล้วพอน้ำเริ่มกลายเป็นไอเนี่ยเมื่อเรายิ่งให้ความร้อนเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยน้ำอ่ะมันก็จะเริ่มมีอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก100เนี่ยครับไปเริ่มเป็น101 102 103 104หรือ 105 องศาเนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจาก 101 ไปจนถึง 107 องศาเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่า super heat ครับ แล้วตัว super heat เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับระบบแอร์ของเรา ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าอย่างที่เรารู้กันว่าในระบบแอร์ของเราเนี่ยมีหัวใจหลักสำคัญเนี่ยก็คือตัวคอมเพรสเซอร์ซึ่งไอตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยจะคอยบีบอัดตัวน้ำยาหรือสารทำความเย็นเนี่ยของเราเนี่ยเข้าไป แต่ในสารทำความเย็นหรือน้ำยาของเราเนี่ยก่อนที่จะเข้าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจำเป็นต้องกลายเป็นไอเสมอ เนื่องจากว่าอย่างที่เรารู้ในทฤษฎีของเหลวเนี่ยเขาบอกว่าของเหลวเนี่ยเราไม่สามารถอัดมันได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นอากาศหรือเป็นก๊าซเนี่ยเราสามารถอัดมันได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีน้ำยาเนี่ยที่ยังเป็นของเหลวอยู่เนี่ยเข้าไปในคอมเพรสเซอร์เราเนี่ยมันก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์เราเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็ยิ่งแย่ไปกว่านั้นเนี่ยก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์ของเราเนี่ยเกิดการเสียหายขึ้นได้ ดังนั้นไอ้ค่า super heat เนี่ยครับที่เราทำความเข้าใจมันมาเมื่อต้นคลิปเนี่ยมันจึงสำคัญมากๆเลย ก็คือจะได้รู้ว่าไอ้ตัวน้ำยาของเราเนี่ยหลังออกจากตัวคอยล์เย็นออกมาเนี่ยมันเป็นตัวก๊าซหรือเป็นไอจริงๆ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาค่า super heat เนี่ยไปช่วยในการติดตั้งหรือการมอนิเตอร์ของแอร์เราเนี่ยจะทำให้แอร์เราเนี่ยสามารถยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้น สามารถทำให้แอร์เนี่ยมีความสามารถในการทำความเย็นเนี่ยได้มากขึ้น ในการทำ super heat หรือการหาค่า super heat เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องหาด้วย ถ้าหากว่าแอร์ของเราเนี่ยที่ทำการซื้อมาเนี่ยมันมีค่า BTU มากกว่าหรือน้อยกว่า หรือมีการเดินท่อเดินน้ำยาเนี่ยที่ยาวหรือไม่ได้ตาม standard ของผู้ผลิตก็ตรงนี้ก็ควรจะเป็น point หนึ่งที่เราควรจะต้องมาโฟกัสให้แอร์ของเราเนี่ยครับมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้น แล้วก็ทำให้แอร์ที่เรารักเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆครับ